จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดลำปางค่ะ
มาไกลเนาะฉันมาไกล
ไกลกว่าเขาเลยค่ะ
มาไกลเหลือเกินโอเค
ก็ดูเห็นอาจารย์อยู่ใน YouTube ดูมาเกือบปีละ จะต้องมาเรียนให้ได้ จะต้องเรียนให้ได้ค่ะคือเพื่อนเขาก็ชวนไปเรียนที่อื่น ใครที่เป็นแชมป์มาก็จะไปหาเรียน
ยังไงไปเขาเลยแชมป์ไปเขา
อ่า เป็นแชมป์
รู้เรื่องไหมน่ะ
แล้วล่าสุดนี้เขาจะชวนไปเรียนแชมป์อีกก็ไม่ไปจะมากับอาจารย์นกแก้วเธอจะมาไหมเขาก็บอกเขาไม่มา ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มา
ก็บอกไม่เป็นไร
เชื่ออาจารย์เดี๋ยวเขาก็มา
บอกไม่เป็นไรเขาจะไปเรียนแชมป์จะไปเรียนกับแชมป์
ก็นี่ไงเราจะได้
แชมป์ที่หนึ่งแล้วก็แชมป์ที่สองเอาแชมป์มาอีกมาใหม่จะไปล่าสุดอีกแชมป์ใหม่
พอดีคุณเรียนจบไปคุณก็ไปชวนเขามางัดกัน
แล้ว
ใครจะเป็นแชมป์
ก็บอกไม่ไปแล้วตอนนี้บอกว่าเราอยากจะไปเรียนล้างคิ้วก็บอกว่าเอาแล้วตัวเองล้างอะไรสีสกินก็ได้นะคะตามใจ ตอนนี้เขาล้าง
สกินล้างไม่ได้
ตอนนี้เขาก็ลบคิ้วด้วยสกินอีก
แล้วคุณมันสวยไหม
ไม่สวยนี่ยังมีร่องรอยเป็นแป้งอยู่เลย
เราอย่า เราอย่าหลอกตัวเองอะไรก็แล้วแต่คุณมันอยู่กับความเป็นจริงดิพระพุทธเจ้าก็บอกให้เดินทางสายกลางให้บอกอยู่ศาสนาอะไรสอนเขาก็สอนให้เดินทางสายกลางนั่นแหละค่ะ คือถ้าเรามองไม่สวยลูกค้าจะเอาไหม มันไม่มีคำตอบที่ยากนะ เรายังว่าไม่สวยอ่ะลูกค้าก็ไม่สวยหรอวะอันเดียวกันแหละใช่ไหมคะคุณจะว่าไม่สวยเลยอ่ะมันจะเอาเหรอ เออก็แค่นั้นเองอ่ะ
ก็บอกว่ายังไงก็จะต้องมาเรียนกับอาจารย์ให้ได้มาคนเดียวก็มา
มาวันไหนก็มา
<laughs> เขาไม่มาฉันจะมา
แล้วเขาเรียนกี่ครั้งแล้วคะ
โอ้ รู้สึกว่าแชมป์นี่จะแชมป์ที่สามมันจะไปกับเขา
เอาแล้วอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เขาเคยเรียนกับอาจารย์ตันมา
แล้วก็ไม่รู้เรื่องทำไม่ได้เหรอคะ
ก็ไม่รู้เขาก็ใครเป็นแชมป์มาเขาก็จะไปกับแชมป์
แล้วงานเขาเป็นยังไงคะ งานแล้วงานเขาล่ะคะ
งานเขาก็ปกติธรรมดาของเขาอะนะ
แล้วก็มีแล้วเขาเงินที่ไหนเรียนขนาดนั้น
ก็ไม่รู้เขา เขาไม่มาก็เลยบอก
แต่แม้คนบางคนเขาก็มีนะเขาจะไปอย่างเงี้ยเพื่อวันหนึ่งเขากะว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า
เขา เหมือนประมาณว่าเขาเคยไปเรียนกับสถาบันเนี้ยแล้วเขาจัดแข่งขึ้น
อืม
มาคิวแล้วเขามีคนของเขาแล้วรู้ตัวว่ามีคนของเขาแล้ว
อืม
แล้วตัวเองก็เสียเซลล์แล้วไอ้คนที่ได้แชมป์อ่ะมันอยู่ข้างร้าน
เออ
ข้างร้านของเพื่อน
อ๋อก็มีประเด็นว่าคุณต้องเป็นแชมป์บ้างสักวัน
ใช่เขาก็เลยต้องไปเรียนที่แชมป์
อ๋อ
เพื่อที่จะต้องเอาโล่มาติด
จริงๆคืออย่างนี้ ติดบ้านตัวเองให้ได้
ใจหดเลย
อ่า
มันจะได้แชมป์อย่างเงี้ย
ก็เลยไม่ไปไม่ไปฉันไม่ไปฉันจะไปเรียนล้างคิ้วกับอาจารย์แก้ว
คือทำไมต้องเป็นอย่างนี้คือแบบบ้านเราเนาะแต่พูดถึงว่าถามว่าความคิดเขาผิดหรือไม่ผิดก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่า ความจริงคืออะไรคะ มันต้องทำให้สวยเธอค่ะอาจารย์ก็ไม่มีโล่ค่ะอาจารย์นกแก้วไม่มีโล่ชนะเลิศมากไม่มีโล่ค่ะ คนที่จะมาเรียนด้วย ลูกค้าก็ happy มาก ออก YouTube เนี่ยถามอาจารย์บังคับคุณพูดไหมเนี่ยบังคับคุณพูดไหม
ไม่
อาจารย์ไม่บังคับลูกค้าอาจารย์ก็ไม่เคยบังคับ เขาเต็มใจมากคือบอกแก้คิ้วอาจารย์แก้วนะแต่ก่อนเล่นใหม่ไหมเคยดูไหม บังคับเขาพูดไม่เกิดลูกค้าเราหลังจาก YouTube เขาไม่เคยนะคะจ่อแล้วเขาพูดของเขาไปเลย อาจารย์ไม่มีการเตรียมมันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการพูดออกจากความจริงเนี่ยแววตามันจะบ่งบอก กับบังคับพูดแบบ give voucher นะแลกการพูดมันจะเป็นแบบเหมือนเตรียมกันมา มันจะไม่เนียนถ้าออกจากความรู้สึกจริงๆมันจะเนียนมันจะสอนคุณไหน ถ้าอาจารย์จะสอนออกจากความรู้สึกไม่มีกั๊กไม่มีโต๊ะนะมันจะไปเรื่อยๆ มันจะโล่งไปเรื่อยๆถ้าสอนแบบมีกั๊กโต๊ะเนี่ย เอานี่สิเอาสิ่งนี้ไม่ดีเหมือนคุณบอกเมื่อกี้เอาเครื่องนี้สิอันนี้ไม่ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ เรียนครั้งแรกใช่ไหมคะ
อันนี้
เชิญครับเชิญครับ
ครั้งที่สามนะคะ
ครูอ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อน
อันนี้เรียนสา
ครั้งที่สาม
ขาตอนที่สามแล้วถามตอนแรกนี่ไม่กลับไปทำขอบตาทำปากเลย
โอ้
ไม่ทำไม่ได้ ปากดำก็ไม่กล้าไปทำให้ลูกค้า
อืม อืม
แล้วก็ขอบตา
อืม
ก็ไม่กล้าไปทำ
อืม
เพราะว่ายังไงอ่ะตาเขาแดงมากอ่ะ
อืม
ก็ไม่กล้าไปทำ ปากก็ดำออกไปก็ไหม้อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่กล้าทำก็ทำได้คิ้วอย่างเดียว แล้วสุดท้ายลูกค้าก็มาถามจะทำปากจะทำขอบตาก็ต้องไปเรียนอีกที่หนึ่ง
อืม อืม แล้ว
สำหรับขอบตากับปาก
อืม กี่ปีแล้วคะที่ผ่านมา
ก็นี่ประมาณ2 ปีค่ะ
อืม
2 ปีที่เป็นช่างคิ้ว
2 ปี อืม แล้วมีปัญหาคืองานแก้
ใช่ตอนนี้งานแก้เยอะมากคนมาถาม
ตอนนี้มีปัญหา เรื่องสีไหม
มีปัญหาเรื่องสีไหม
มีไหม
สีที่สักค่ะ
ใช่
สีที่สักเมื่อก่อนได้ใช้ใส่อี้
อืมสีอมตะใช่ยี่
อ่าแล้วตอนนี้ก็คือแบบ รุ่นแรกที่เรียนมานะคะ
อืม
มันฝังนานมาก
อืม สียี่คืออะไรคะ สีอะไรคะ
เคมี
เคมี
อ่า แล้วตอนนี้พอมา
สักไปสักมาคิ้วร่วง กัดคิ้ว
มันเขียวมันน้ำเงิน
ค่ะใช่ใช่
<laughs> มันไม่เงินมันเออมัน
มันเปลี่ยนสีมันกัดคิ้วมันเป็นเทาๆเป็นน้ำเงินนะคะถ้าสี
อืม
light brown หรือ deep ก็เป็นสีม่วง แล้วลอกมาม่วงชมพูถ้าเป็น black เป็น dark ก็เป็นน้ำเงินไปซะเลยเขียวน้ำเงินแล้วก็ฝังจนตายจากการเข้าโลงศพเผาหนุนตายด้วยกันนั่นคือสีเคมี
แล้วสุดท้ายลูกค้าก็กลับมาแบบพี่โสจะทำยังไงเนี่ยมันเข้มมาก
อืม
แก้ไม่ได้
ที่นี่แก้ได้
มันแก้ไม่ได้ตอนนั้นที่เรียนใหม่ๆ
ที่นี่แก้ได้หมด
ปากยังไม่กล้าสักใครเลย มันไหม้ แล้วก็หา
ไม่เพราะอะไรรู้ไหม
ดำคล้ำไหม้คือ
เพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งเครื่องมือสกปรกสองมือหนักสามสีไม่ดี
เสร็จแล้วมันไหม้ ยาชาแรงด้วยไหมคะยาชาแรงด้วยไหมคะ
มีอยู่แค่นี้ ด้วยยาชาแรงด้วย การวางระยะเวลาการดูแลผิวโอ้โหมันเยอะมาก คุณเอ้ยถ้าอาจารย์แยกคอร์สสอนที่นี่นะคะเป็นแสน
คือสักเสร็จแล้วไม่ใช่ปากแดงนะได้ปากดำ
พูดเล่น ก็ใช่ไงแล้วก็เครื่องด้วยค่ะเครื่องที่คุณไม่เคยล้างเอาสีมาสักซ้ำซ้อนกันเวลาคุณดูดสีแดงก็จริงมันไหลออกมาจากในกระบอกที่เป็นสักคิ้วอะไรออกมาผสมกันเอาไว้พวกปากคุณดำทันที อาจารย์เคยมาแล้วไม่ได้กลัวไม่เคยอายด้วยความผิดพลาดของตัวเองสมัยก่อนที่ไม่รู้เรื่องอีหนูอีนีอะไร เอาคิ้วเครื่องเดียวกับคุณนี่แหละสักคิ้วสักปากแล้วก็เปลี่ยนเข็มคิดว่าสะอาดแล้ว ที่ไหนได้สักปากที่ปากมันดำมันก็ยังงงทำไมโอ้ไปเปิดดูสิคะข้างในไอ้ยะอะไรไม่รู้อะไรมั้งสีอะไรสีอะไรปนกันเต็มกันหมดเลยเลือดอะไรเลือดอะไรปนกันจนรู้ว่าโอ้ชีวิตเนาะมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองเนาะก็จะรู้อันนี้ครั้งแรกเมื่อ10 กว่าปีที่เป็นช่าง ปัญหามันร้อยแบบมันเก้าซึ่งไม่มีใครช่วยเราเลย อาจารย์หยุดการเป็นช่างเลยช่วงนั้นนะจนกลับมาทำเป็นพวก สปาทำแว็กสปาทำพวกขายเครื่องออก จิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำอย่างเงี้ยจนได้อยู่ดีแวกไปแวกมาเจอคิ้วสองหางเอากลับมาทำคิ้วอีกแล้ว โดยไม่รู้ตัวเลยนะกลับมาแวกหน้าขัดหน้าแล้วไปจับดูอุ้ยมีสองหางเลยตัวแท้ น่าสงสารจ้าทำยังไงดีเนาะ
คิ้วสองหางเยอะเจอเยอะ
เยอะมาก เขาก็แต่ก่อนไม่ได้เป็นอาจารย์สอนพี่แก้ว มีอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยแก้คิ้วสองหางหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปดูให้นะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่ลูกแก้วดีแบบก็แล้วแต่เด็กเป็นรุ่นมั่งผู้ใหญ่มั่ง พอแก้คิ้วเป็นแก้ไปแก้มาแก้มาแก้ไป มันทำได้ มันโอเคปุ๊บกลับมาทำคิ้วอีกแหละ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะบอกเลยไม่ได้ตั้งใจเลยนะวงการคิ้วกลับมาอีกเนี่ย เพราะทำสปาก็ดีอยู่แล้ว ขายของก็ดีอยู่แล้วกลับมาโดยอัตโนมัติเพราะว่า ต้องมาแก้ลูกค้าไม่มีใครแก้ได้นับวันยิ่งพังนับวันยิ่งพังพังพังสมัยก่อนไม่พังเยอะขนาดนี้ด้วยนะ สมัยก่อนพังแค่แบบโอ้ยไม่กี่คนพังอ่ะ จากคิ้วถาวรโค้ง ทำเป็นสามมิติลายเส้นมันก็เลยดูแบบขัดกันเขาบอกว่ามันมีอยู่แค่นั้นสมัยก่อนเดี๋ยวนี้โอ้แม่เจ้ามันไม่ใช่แค่สีหรือทรงแล้วมันกลายเป็นเอาน้ำกรดมาราดกันทุกวันเนี้ย มันจะกลายไปกันใหญ่แล้วมันเลอะเทอะไปกันใหญ่ลวกแบบโห เละกว่าสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนแค่มีหางที่เป็นถาวร กับคิ้วที่ขึ้นมาใหม่ มันมีแค่นั้น แล้วก็เอาสีกีอัดมันนั่นคือปัญหาที่แบบไม่เยอะทุกวันมันไม่ใช่มันสร้างคิ้วใหญ่มาก พออีนี่สร้างอันนี้เสร็จมาอีกร้านนึงสร้างอันใหม่อันเป็นเก่าแล้วไม่เกี่ยวกับกูกูก็สร้างคอนโดของกูใหม่อันนั้นคือมึงทำที่อื่นมามึงแก้กันสิกูสร้างของกูอย่างเงี้ยกูเป็นอย่างนี้มา มันไม่ได้สนใจอันเก่าของลูกค้าเลยนะบางคนเห็นไหมใครเห็นในเฟซอาจารย์ลงไหมในกลุ่มรายกลุ่มอ่ะเห็นไหมไม่เป็นรายกลุ่มนั้นเนี่ย
สองคิ้ว
ตลกอ่ะทำได้ยังไงอาจารย์งงนี่ไง เนี่ย
คุณนี่ตลกมาก
ไอ้ที่มึงทำมากูไม่เกี่ยวกูสร้างกูอันใหม่ เอาสิมึงจะลบที่ไหนก็เรื่องของมึง อย่าพูดว่าอาจารย์พูดเล่นมันมีจริงๆในเมืองไทย
มีคนนี้ไม่รู้เลย
มีจริงค่ะแล้วปรึกษาอาจารย์แล้วไม่มาตอนนี้เป็นล็อกไอ้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะไม่เอ่ยชื่อ
ใหญ่ด้วยนะสมุนไพร
เละ ตอนนี้เละมากผู้หญิงคนนี้เละมาก
แล้วสีคิ้ว มีสีดีกว่า
ผู้หญิงแล้วก็คุยกับอาจารย์ไม่เพราะมากอาจารย์ก็เลยไม่ช่วย
เขาใช้ชีวิตยังไง
อาจารย์ไม่อีก เจอไอ้น้ำยาที่กดดีแล้ว
เขากำลัง
คือพูดแล้วไม่เชื่อแล้วแบบ
เขาโรคอะไรกัน
คือแบบ คือคุยเฟซคุยไลน์กับอาจารย์แรงอ่ะก็เลยขี้เกียจคุยกับเขาปล่อยเขาไป ยังมีกรรมอีกเยอะปล่อยเขาไปขอบคุณค่ะคุณโส ต่อเลยค่ะคุณโส